สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเลือกวารสารหรืองานวิจัยของเราไปตีพิมพ์หรือเผยแพร่ผลงานทางวิชาการสำหรับนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกที่จะต้องจบแล้วสำหรับอาจารย์ในมหาวิทยาลัยที่จะต้องขอตำแหน่งทางวิชาการแล้วคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพวกเราทุกคนครับ โอเคมาทำความเข้าใจกันก่อนอย่างแรกงานวิจัยของเราเนี่ยมันจะต้องถูกเผยแพร่ตีพิมพ์เพื่อแสดงถึงความน่าเชื่อถือเพื่อแสดงถึงการยอมรับว่างานของเราเนี่ยโอ้โหโคตรจะดีจริงๆแล้วมันก็จะแบ่งออกเป็นหลายเลเวลแต่ผมขอทำความเข้าใจง่ายๆก่อนเลยว่าโดยหลักแล้วเนี่ยก็จะมีอยู่3แบบนะครับแบบแรกก็คือการประชุมทางวิชาการสมมุติว่าเรามีผลงานทางวิชาการแล้วเราอยากจะไปเผยแพร่อยากจะไป conference ไอ้ตัวเนี้ยง่ายที่สุดเลยแค่เราลงทะเบียนจ่ายเงินเข้าไปแล้วก็นำผลงานของเราไปนำเสนอตรงนี้ผมคิดว่าสำคัญเพราะว่าโดยส่วนตัวเองเนี่ยแรกๆเลยที่ผมมีผลงานทางวิชาการเนี่ยผมก็จะเอาไปนำเสนอในที่ประชุมทางวิชาการก่อนก็อาจจะเป็นที่ประชุมในระดับประเทศหรือว่าขยับขึ้นมาหน่อยเป็นต่างประเทศก็ได้ท่องเที่ยวด้วยได้เจอผู้คนใหม่ๆได้แลกเปลี่ยนนามบัตรได้ทำความรู้จักกับนักวิจัยรุ่นใหม่ๆหรือว่าทางด้านสาขาใหม่ๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานวิจัยที่เริ่มเป็นแนวความคิดเริ่มเป็นงานวิจัยเริ่มต้นยังไม่ได้บทสรุปหรือว่าเป็นงานวิจัยที่ไม่ได้มี Impact สูงมากนะน่าจะเป็นเวทีหรือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนที่เริ่มที่จะอยากนำเสนอผลงานทางวิชาการต่อมาขยับขึ้นมาอีกนิดนึงจากการประชุมทางวิชาการแล้วก็จะเป็นเรื่องของการตีพิมพ์ในวารสารทางวิชาการเมื่อกี้การนำเสนอผลงานทางวิชาการบางทีจะไม่ได้ตีพิมพ์ในวารสารจะเป็นแค่ที่เขาเรียกกันว่า proceeding อาจจะเป็นแค่ abstract หรือเป็น proceeding ธรรมดาทั่วๆไปเป็นเล่มของการประชุมทางวิชาการนั้นๆแต่ขยับขึ้นมาอีกจะเริ่มเป็นวารสารทางวิชาการละ step เนี้ยจะเป็น step ที่อยู่ในระดับ local คือในระดับประเทศไทยก็จะแบ่งออกเป็น tier 1 tier 2 tier 3แล้วแต่วารสารในประเทศไทยเราสามารถดูได้จากเว็บ TCI นะครับ Thai Citation Index เข้าไปตามเว็บไซต์นี้นะครับหรือไทโจก็จะมี list วารสารที่ถูกยอมรับว่าเป็นวารสารที่น่าเชื่อถืออันนี้สำคัญนะครับถ้าวารสารที่เราจะไปตีพิมพ์ไม่ได้อยู่ในไทโจหรือว่าอยู่ใน TCI ก็อย่าหลงกลเข้าไปตีพิมพ์ว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีวารสารหลอกเยอะนะครับให้เราส่งผลงานไปเผยแพร่ให้กับเขาแล้วก็เรียกเก็บเงินอันนี้ต้องระวังแต่การตีพิมพ์ในวารสารระดับชาติหลายๆที่ก็จะ require หรือขอให้เราตีพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเพื่อที่จะเพิ่ม citation หรือว่าเพิ่มการอ้างอิงสำหรับนักวิจัยที่ไม่ใช่เป็นคนไทยเราอย่าคิดว่าการตีพิมพ์ TCI แล้วเป็นภาษาอังกฤษมันจะคือการเผยแพร่ในเวทีระดับโลกอันนี้ไม่ใช่มันอยู่ในฐานประเทศไทยฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ใน ranking ระดับโลกขยับขึ้นมาเป็น ranking ระดับโลกแล้วจะต้องทำยังไง ranking ระดับโลกเนี่ยเขาจะเป็นวารสารระดับนานาชาติซึ่งเขาก็จะแบ่งคล้ายๆกันกับ tier 1 tier 2 tier 3แต่ว่าเขาจะแบ่งออกเป็น Q Q1 Q2 Q3 Q4 ตามลำดับ Q1 ก็ถือว่าโอ้โหเป็นที่ใฝ่ฝันของนักวิจัยทั่วไปที่อยากจะมีสักครั้งหนึ่งงานวิจัยของเราได้ถูกตีพิมพ์ในวารสารระดับโลกแล้วเป็น Q1 ต่อมานะครับเขาก็จะมีค่า Impact Factor Impact Factor คือความน่าเชื่อถือของวารสารนั้นทั้งวารสารเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือขนาดไหนจริงๆแล้ว Impact Factor มีตั้งแต่วารสารที่เป็น TCI ละนอกจากค่า Impact Factor ที่ต้องดูนะครับโดยส่วนตัวผมก็จะดูสำนักพิมพ์ด้วยสำนักพิมพ์ที่ผมแนะนำแล้วก็ ส่วนใหญ่จะตีพิมพ์ที่นี่ก็คือ Elsevier เพื่อนๆ หลายๆ คนอาจจะเคยเห็น แล้วก็มีTaylor and Francis Emerald SAGE บ้างนะครับ แล้วแต่ว่างานของเราเนี่ยอยู่ในหมวดหมู่ไหน แล้วสำนักพิมพ์ไหนเนี่ยมีวารสารที่ตรงกับงานวิจัยของเราแล้วก็สามารถนำไปเสนอได้ทีนี้ฐานวารสารระดับโลกเนี่ยเราจะดูจากไหน เราจะดูจาก 2 เว็บก็คือเว็บ SJR กับ ISI ทั้ง 2 เว็บเนี่ยดูได้หมด เพราะว่าวารสารที่อยู่ในเว็บไซต์นี้จะอยู่ในฐานข้อมูลของ Scopus Scopus ก็คือตัวที่confirm ว่าวารสารเนี้ยน่าเชื่อถือตีพิมพ์ได้ แน่นอน SJR เนี่ยเวลาที่เขาบอก Q1 Q2 Q3 Q4 มันก็จะต่างกันกับ ISI ISI เนี่ยจะค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรมาตรฐานสูงหน่อย บางที Q1 ใน SJR มันอาจจะอยู่ใน Q2 หรือ Q3 ใน ISI ก็ได้ แต่ยังไงก็แล้วแต่ทั้ง 2 เว็บไซต์นี้วารสารที่ปรากฏส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใน Scopus อยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้พวกเราเนี่ยต้องระวังมากๆเลย ก็คือวารสารที่อยู่ใน Bell List Bell List คืออะไรนะครับ ก็คือ list ของวารสารที่ไม่มีจรรยาบรรณซึ่งแวดวงทางวิชาการจะไม่รับงานวิจัยทั้งหมดที่ถูกตีพิมพ์ในวารสารที่อยู่ใน Bell List Bell List เนี่ยมันก็เป็นองค์กรองค์กรหนึ่งซึ่งก่อตั้งโดยศาสตราจารย์เบลก็ชื่อของเขาว่า Bell List นะครับศาสตราจารย์เบลคือใครนะครับเอาง่ายๆเขาคือผู้คุมวิญญาณ <laughs> ผู้กุมชะตาวารสารทั้งโลกว่าวารสารนี้ดีไม่ดีเขาก็เป็นคนจิ้มเขาก็จะมีขบวนการตรวจสอบของเขาครับเราไม่ต้องไปยุ่งก็ได้ ถ้าเกิดเราเข้าไปเช็คใน Bell List แล้วดูว่าวารสารของเราเนี่ยที่เรากำลังจะตีพิมพ์เนี่ยอยู่ใน Bell List หรือเปล่า ถ้าไม่อยู่ก็สามารถตีพิมพ์ได้แต่ถ้าอยู่ให้รีบถอนออกมาเลยเพราะวารสารพวกนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีจรรยาบรรณโอเคนะครับมาสรุประดับของการตีพิมพ์จะมีอยู่ 3 ระดับระดับตั้งแต่เรื่องของการ conference นำไปเสนอผลงานทางวิชาการนะครับทั่วๆไปกับระดับที่เป็นวารสารแล้วก็จะเป็นระดับ local ระดับ local คือประเทศไทยนี่แหละ TCI แล้วก็ระดับ global ก็ดูในฐานวารสารที่อยู่ใน SJR หรือ ISI แต่ก็จะมี conference บาง conference ที่เวลาเรา conference เสร็จปุ๊บเขาจะเลือกงานวิจัยที่ดูถ้าจะดีนะครับไปตีพิมพ์ในวารสารระดับโลกเขาเรียกว่า proceeding แต่ส่วนใหญ่เนี่ยต้องระวังนะครับวารสารระดับโลกเนี่ยเขาจะมี regular ในการตีพิมพ์อยู่แล้วก็คือเขาอาจจะตีพิมพ์ทุกๆ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนแล้วแต่งานวิจัยที่ไปแทรกอยู่จากการประชุมทางวิชาการ มันจะเป็น special issue ก็จะไม่ใช่ regular ละตรงนี้ impact factor ก็จะไม่ค่อยมีนะครับแต่ถามว่า citation มีอยู่ไหมก็ยังมีอยู่ ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดการประชุมวิชาการให้ไปอยู่ในวารสารระดับโลกนะครับแต่มันก็จะอยู่ใน special issue โอเค สรุปง่ายๆอย่างนี้ พวกเรามีงานวิจัยนะครับงานวิจัยของเราก็คือสินค้าคือ product ของเรา เราอยากจะนำไปเสนอไปขายละนะครับถ้าขายดีก็ต้องห้างดีๆหน่อยถูกไหมครับแรกๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราคิดว่างานเราเป็นงานแบบลองของดูก่อนเป็นสินค้าแบบทำเอง homemade อาจจะไปขายในตลาดสด นะครับตลาดสดนี่ก็เปรียบเสมือนกับพวก conference ทั่วๆไปนะครับก็ไปจับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับวาง shelf ละก็อยู่ใน Big C Makro Lotus พวกนี้ก็จะอยู่ใน shelf local ถูกไหมครับก็จะเป็นพวก TCI ขยับมาอีกนิดนึงก็พวกโรบินสันเดอะมอลล์ก็จะเป็นพวก Q3 Q4 สำหรับงานของใครหรือสินค้าของใครที่เรียกว่าดีมากๆเลยโอ้โหเป็น masterpiece นะครับอยากที่จะไปตีพิมพ์อยากจะไปวางขายในห้างดังๆ อย่าง M Quartier หรือไอคอนสยามนะครับก็ไปเลยนะครับ Q1 Q2 วารสารพวกนี้ก็จะอยู่ใน top 5 top 10 ของโลกอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องไปกลัวนะครับว่า งานวิจัยของเราไม่ได้ใช้ทุนเยอะ งานวิจัยไม่จำเป็นที่ต้องใช้เงินเยอะนะครับ โดยส่วนตัวของผมเนี่ยบางงานวิจัยไม่จำเป็นต้องใช้เงินเลยนะครับ ก็สามารถตีพิมพ์ Q1 ได้เหมือนกัน อยู่ที่ว่าเรามี methodology หรือว่ามีวิธีการเขียนที่มันน่าสนใจขนาดไหนเนี่ยก็สามารถไปตีพิมพ์ในวารสารที่อยู่ใน top 5 ของโลกได้เหมือนกัน ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับที่เริ่มที่จะตีพิมพ์ผลงานทางวิชาการ แล้วก็เริ่มที่จะเลือกวารสารไหนที่งานของเราควรจะไปตีพิมพ์ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ